ผมเป็นหัวชันตุตั้งแต่เด็กอายุ 1 ขวบกว่าๆจนกระทั่งถึงอายุ 13 ปี ตลอดระยะเวลาเนี่ย 13 ปีเนี่ยผมต้องฉีดพวกโอริโอไมซินเทคตาไมซินที่หนังศีรษะ ทั้งฉีดทั้งรับประทานเข้าไป แล้วก็เอาครีมมาทาด้วย ปรากฏว่าระยะเวลา 13 ปีเนี่ยที่ผมสะสมสารพิษเอาไว้เนี่ยมันมีผลต่อตอนที่ผมเข้าสู่วัยรุ่น คือเริ่มมีอาการเป็นผื่นคันเป็นลมพิษ เป็นสะเก็ดเงินขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ทำให้ผมเนี่ยมีอาการเรื้อรังจนกระทั่งเข้าสู่ 30 กว่า เลยมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแพทย์แผนจีน แพทย์แผนไทย ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิตามินและก็เกลือแร่นะครับ เกี่ยวกับแพทย์องค์รวม ผมได้ความรู้ตรงนี้มา แล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มาประยุกต์กับตัวเอง การใช้ชีวิตของเรา ไม่ว่าการกิน การนอน แล้วก็อารมณ์ของเราเนี่ยมันทำให้เกิดผลที่ตามมา ต้นเหตุจริงๆ ก็คือการรักษาองค์รวมภายในครับ ผมก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้นั่งคิดว่าถ้าเรามีอาการคันขึ้นมาการคันเนี่ยทุกคนนะต้องเกา ตรงนี้เวลาคันมากๆเนี่ยมันทำให้เกาแล้วมันเกิดการอักเสบ ผมก็เลยไปหาคิดตัวยาเกี่ยวเรื่องทำยังไงให้บรรเทาอาการคันได้ ก็เห็นสมุนไพรไทยหลายตัวฮะที่มัน ใช้ได้ดีเลย ไม่ว่ากระเมง การพลูชะเอมเทศ มีสมุนไพรไทยเยอะแยะมากเลย ที่มาใช้ได้ ผมก็เลยคัดและสกัดออกมา มาลองใช้ดู ปรากฏว่าใช้แล้วมันได้ผลกับตัวเราเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของผมครับ ใช้ได้ผลเสร็จคราวนี้ผมก็เลยเริ่มทำออกมาแล้วก็แจกจ่ายให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นสะเก็ดเงินกันได้ใช้กันปรากฏว่าทุกคนตอบรับได้ดี ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางทีมวิจัยนะครับ กับนักเภสัชวิทยานะครับ แล้วก็เลยทำโครงการงานวิจัยขึ้นมา ก็พอได้ product ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นครีม THAI-BIO ผมก็เลยเอาครีม THAI-BIO ของผมเนี่ยเอามาทาเองและใช้เองปรากฏว่าทาปุ๊บเนี่ยครีมที่มีความเย็นเบาๆนะครับ ลดการอักเสบได้อย่างดีตั้งแต่ทีแรก ถ้าเราลดการคันได้ก็ลดการอักเสบได้ สุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะให้ตัวครีม THAI-BIO ของผมเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าฮะผมอยากจะส่งความจริงใจของผมไปให้ผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินเหมือนกับผมนะครับ ได้หาย แล้วก็ได้บรรเทาความทุกข์ต่างๆของคนที่เป็นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย นี่คือจุดประสงค์